แสงจันทร์ในเงาดาบตอนที่สอง เมื่อขบวนทหารของราชสำนักตามมาทัน พี่ขุนศึกต้องเผชิญหน้ากับอดีต เขาต่อสู้อย่างกล้าหาญ แต่ก็ถูกฟันเข้าที่แขนอย่างจัง ขวัญจันทร์กรีดร้อง เรียกชื่อเขาอย่างไม่อายใคร เธอพุ่งเข้าไปหาเขาท่ามกลางเสียงอาวุธ ในตอนนั้น เธอไม่สนใจว่าใครจะเห็น ไม่สนใจทั้งแผ่นดินจะตราหน้าว่าเธอคือหญิงไม่รู้จักกาลเทศะ เธอเพียงแค่กลัวจะเสียเขาไป เขานอนหมดสติในอ้อมแขนของเธอ เลือดซึมผ่านชุดเกราะทอง ท่านต้องไม่ตายนะ ท่านสัญญาว่าจะอยู่กับข้า น้ำตาของเธอหยดลงบนใบหน้าของเขา และแม้จะเจ็บหนัก เขาก็ยังพยายามยกมือขึ้นมาสัมผัสแก้มของเธออย่างแผ่วเบา อย่าร้องไห้ อย่าร้องไห้ ขวัญจันทร์ถูกกล่าวหาว่าอยู่เบื้องหลังแผนลอบปลงพระชนม์พระธิดาแห่งแคว้น ทั้งๆที่เธอไม่รู้เรื่องเลย เธอถูกจับขัง พี่ขุนศึกพยายามเข้าเฝ้าจักรพรรดิ อ้อนวอนให้พิจารณาใหม่ แต่ความยุติธรรมในราชสำนักไม่ได้ยินเสียงของใจ เขายอมเสี่ยงตำแหน่ง ยอมแลกเกียรติยศ และแอบเข้าไปหาขวัญจันทร์ในคุกใต้ดิน เธอนั่งอยู่ในเงามืด เสื้อผ้าเปื้อนฝุ่น ใบหน้าเศร้าหมอง แต่เมื่อเห็นเขา แววตาก็สว่างขึ้นทันที ท่านมาได้อย่างไร เขานั่งลงข้างเธอ เอื้อมมือไปกุมมือเธอแน่น เจ้าต้องเชื่อข้า ข้าจะพาเจ้าออกไปจากที่นี่ ขวัญจันทร์น้ำตาไหลเงียบๆ ซบหน้ากับไหล่เขา วันพิพากษามาถึง ขวัญจันทร์ถูกสั่งประหารในวันรุ่งขึ้น พี่ขุนศึกไม่มีทางเลือก เขาต้องเลือกระหว่าง หน้าที่และหัวใจ เขาเลือกหัวใจ คืนนั้นเขาวางดาบไว้ในห้องบัญชาการ ทิ้งเกียรติทุกอย่างไว้เบื้องหลัง แล้วปลดปล่อยขวัญจันทร์ด้วยมือของเขาเอง ขวัญจันทร์ไม่อยากหนี แต่ถูกเขาบังคับ ไปซะ ข้าอยู่ไม่ได้ถ้าเจ้าถูกประหารต่อหน้าข้า เธอกอดเขาแน่น น้ำตาเปื้อนใบหน้า แล้วท่านล่ะ ท่านจะอยู่ยังไงถ้าไม่มีข้า เขายิ้มบางๆทั้งน้ำตา ข้าจะรอ แม้ต้องรอทั้งชีวิต หลังการหลบหนีจากคุก ขวัญจันทร์ใช้ชีวิตอย่างเงียบงันในวัดเล็กบนภูเขา ทุกเช้าเธอตื่นขึ้นมา กวาดลานวัด บรรจงรดน้ำต้นไม้และสวดมนต์ แม้ดูสงบ แต่แววตาของเธอกลับเต็มไปด้วยคำถามที่ไม่เคยได้รับคำตอบ ด้านล่างของภูเขา ทุกค่ำคืน พี่ขุนศึกยืนมองขึ้นไปยังแสงตะเกียงในกุฏิหลังหนึ่ง เขาไม่ได้เข้าไปหา เขาไม่ได้ส่งข่าว แต่เขามาเฝ้าเสมอ เขาคือเงาในเงาจันทร์ของเธอ คืนนั้นเขานำดาบของเขาไปวางไว้ใต้ต้นโพหน้าวัด พร้อมจดหมายฉบับหนึ่ง เจ้าจะไม่ต้องหลบ ไม่ต้องหนี ข้าเฝ้าเจ้าอยู่ตรงนี้ แม้ไม่มีสิทธิ์จะเดินเข้าไป ข้าก็จะยืนอยู่ตรงนี้ รอให้เจ้าอยากหันมา เมื่อขวัญจันทร์พบมัน เธอเพียงแค่นั่งลง กอดดาบนั้นไว้ น้ำตาร่วงเงียบๆ ข่าวศึกใหญ่กระจายไปทั่ว ข้าศึกจากแดนใต้กำลังบุก มุ่งหน้าสู่เมืองหลวง ขวัญจันทร์ได้ยินข่าวการบาดเจ็บสาหัสของพี่ขุนศึก เธอรีบลงจากเขา แม้ไม่มีใครอนุญาต เมื่อไปถึง ค่ายทหารเงียบเชียบ แววตาของนายแพทย์สั่นคลอนทันทีที่เห็นเธอ เขาพาเธอไปยังเรือนพักทหาร บนเตียงไม้เรียบ พี่ขุนศึกนอนแน่นิ่ง ใบหน้าเต็มไปด้วยรอยแผล ดาบของเขาถูกวางไว้ข้างเตียง ขวัญจันทร์คุกเข่าลง กุมมือของเขาแน่น ริมฝีปากสั่นระริก ข้ากลับมาแล้ว ท่านต้องตื่นมาดูข้า อย่านิ่งแบบนี้ มือของเขาขยับเพียงเล็กน้อย ก่อนจะบีบมือนั้นกลับเบาๆ เสียงกระซิบของเขาแผ่วเบาราวสายลม ข้ารู้ว่าเจ้าจะกลับมา พี่ขุนศึกฟื้นตัวอย่างช้าๆ ขวัญจันทร์ดูแลเขาแทบทุกนาที เธอหุงหาอาหาร ทายา และคอยอ่านหนังสือเล่มเก่าให้เขาฟัง คืนนั้นหลังจากเขาหลับ เธอเปิดหีบไม้ใบหนึ่ง ซึ่งใส่ของส่วนตัวของเขา และพบจดหมายเก่า จดหมายที่เขาเขียนถึงเธอทุกคืน แต่ไม่เคยส่ง ขวัญจันทร์ร้องไห้เงียบๆ ทาบมือกับจดหมายนั้น เมื่อพี่ขุนศึกตื่น เขาเห็นเธอนั่งอยู่ข้างเตียง ดวงตายังแดงอยู่ เธอจับมือเขาแน่นแล้วพูดเพียงประโยคเดียว ข้ารักท่าน และข้ารู้แล้วว่าท่านรักข้าเหมือนกัน เมื่อพี่ขุนศึกหายดี เขาพาขวัญจันทร์ไปยังจุดที่เขาเคยฝึกดาบทุกคืน ที่ที่เธอเคยแอบมองเขาอยู่หลังต้นไม้ใหญ่ เธอหัวเราะออกมาเบาๆ เมื่อนึกถึงวันเหล่านั้น ข้าคิดว่าไม่มีใครเห็นข้าเลยตอนนั้น เขาหันมายิ้มจางๆ ข้าต้องฝืนใจมากแค่ไหนที่ไม่เดินไปหาเจ้าในวันนั้น เธอเบิกตาแล้วถามกลับทันที เพราะอะไร เขาเดินเข้ามาใกล้ จับมือของเธอแน่น เพราะข้ารู้ว่า ถ้าข้ารักเจ้า เจ้าจะเจ็บมากกว่านี้ น้ำตาของเธอไหลลงในวินาทีนั้น งั้นตอนนี้ท่านจะกล้ารักข้าไหม เขากอดเธอไว้แน่น ตอนนี้ข้าจะรักเจ้าไม่ว่าทุกอย่างจะเป็นเช่นไร ข่าวการให้อภัยโทษจากองค์จักรพรรดิเดินทางมาถึง ขวัญจันทร์ได้รับการยกโทษทั้งหมด พี่ขุนศึกได้รับเกียรติยศกลับคืน และการแต่งตั้งให้เป็นผู้คุ้มกันแห่งราชสำนักอีกครั้ง แต่น่าแปลกเขากลับยิ้มเพียงบางเบา คืนนั้นเขาพาขวัญจันทร์เดินไปยังเนินเขาเล็กๆ ซึ่งมองเห็นเมืองทั้งเมืองจากมุมสูง ท่านไม่ดีใจหรือ เธอถาม เขาหันมามองเธอในแสงจันทร์ ข้ายินดีที่เจ้าได้รับอภัย แต่ข้ารู้แล้วว่าข้าไม่ต้องการตำแหน่งใดในโลกนี้ หากมันไม่มีเจ้าอยู่ด้วย เธอยิ้มหยิบมือเขามาแนบแก้มเบาๆ กลับบ้านกันนะ บ้านที่เราสร้างด้วยหัวใจ ไม่ใช่ด้วยอำนาจ เขากอดเธอแน่น ท่ามกลางแสงจันทร์ที่อบอุ่น ในคืนหนึ่ง หลังจากใช้ชีวิตเรียบง่ายด้วยกันในหมู่บ้านเล็กๆ ขวัญจันทร์ออกไปเก็บดอกไม้ริมป่าเพียงลำพัง แต่เมื่อพี่ขุนศึกกลับมา เธอไม่ได้อยู่ที่บ้าน ชาวบ้านเล่าว่าเห็นคนแปลกหน้าในชุดนักรบ เดินผ่านหมู่บ้านก่อนหน้านั้นไม่นาน พี่ขุนศึกไม่พูดอะไร เขาขึ้นม้าทันที โดยไม่มีแม้แต่อาวุธในมือ หัวใจเขาร้อนราวเพลิงเผา เจ้ากลับมาเถิดขวัญจันทร์ ข้าทนไม่ได้อีกแล้ว เขาเดินทางข้ามเมือง ข้ามแดน จนพบเบาะแสจากพ่อค้าทาสว่า มีหญิงสาวหน้าตางดงามถูกพาไปยังแคว้น เพื่อเป็นของขวัญให้เจ้านคร เมื่อเขาบุกเข้าไปในวังยามค่ำคืน เธอก็อยู่ที่นั่น นั่งอยู่ในห้องที่แสนงดงาม แต่ใบหน้าไร้รอยยิ้ม เมื่อเธอเห็นเขา เธอไม่พูดอะไร เพียงแค่หลั่งน้ำตาออกมา แล้วค่อยๆเดินเข้ามากอดเขาแน่น ข้าไม่คิดว่าท่านจะตามข้ามา เขากระซิบเสียงเบาขณะกอดเธอกลับ ถ้าเจ้าหายไปอีกครั้ง ข้าจะเผาโลกนี้ทั้งใบเพื่อหาเจ้า หลังจากช่วยเธอออกมา พวกเขาซ่อนตัวอยู่ในศาลาริมน้ำ เธอนั่งซบไหล่เขาอย่างเหนื่อยล้า ท่านเคยเขียนบทกวีบ้างไหม เธอถามขำๆ ขณะลูบแขนเสื้อของเขาเบาๆ พี่ขุนศึกหัวเราะในลำคอเล็กน้อย ข้าจับดาบไม่ได้จับพู่กัน เธอยิ้ม แต่ข้ารู้หัวใจท่านเขียนบทกวีได้ดีกว่ามือข้าเสียอีก เขาหยิบใบไผ่หนึ่งใบมายื่นให้เธอ งั้นเจ้าจงเขียนลงหัวใจข้าเถิด ว่าท่านหญิงผู้นี้จะอยู่กับข้าตลอดไป พวกเขากลับมาที่เมืองหลวง ท่ามกลางเสียงต่อต้าน แต่เสียงหนึ่งที่ดังเหนือผู้คน คือเสียงขององค์จักรพรรดิ ขุนศึก เจ้ายอมสละเกียรติได้เพื่อหญิงเพียงหนึ่ง ข้ายอมสละขุนศึกเพื่อรักษาชายที่มีหัวใจจริง พี่ขุนศึกคุกเข่าลงก้มกราบเบื้องพระพักตร์ แต่ไม่เพียงเพื่อขอตำแหน่ง ข้าขอเพียงอย่างเดียว ให้ข้ารักนางโดยไม่ต้องหลบซ่อน ขวัญจันทร์ยืนอยู่ข้างเขา ดวงตาเปล่งประกายด้วยแสงแห่งความกล้าหาญ ในค่ำคืนนั้น ใต้ต้นกัลปพฤกษ์ที่ออกดอกสีทอง พี่ขุนศึกวางดาบของตนลงบนพื้น หันมาจับมือขวัญจันทร์ไว้แน่น เจ้าเคยถามข้าว่าเมื่อไหร่ที่ข้าจะวางดาบ เธอมองเขาเงียบๆ วันนี้ข้าวางมันลงแล้ว เพราะข้ารู้ว่าไม่มีศัตรูใดน่ากลัวไปกว่าการเสียเจ้าจากใจข้าอีก ขวัญจันทร์ยิ้ม น้ำตาไหลอาบแก้ม พวกเขาใช้ชีวิตเรียบง่าย ปลูกดอกไม้ริมรั้ว ดูแลเด็กๆในหมู่บ้าน และเล่าเรื่องราวของนักรบ ผู้ละดาบเพื่อรักษาหัวใจของหญิงคนหนึ่ง ในทุกคืนแสงจันทร์ยังคงส่องลงมา ผ่านเงาของอดีตที่เคยเจ็บปวด แต่ในเงานั้นไม่มีความเศร้าอีกต่อไป มีเพียงสองเงาเคียงข้างกันตลอดไป จบบริบูรณ์